สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้บ่าวแอมเราทงได้มีโอกาสเดินทางมา วัดพระธาตุหนองบัวจังหวัดอุบลราชธานีครับ มากราบองค์ปู่องค์ย่าเพิ่นครับ มากราบองค์ปู่องค์ย่ามาติดตามตัวเลขให้ FC เบิ่งว่าสิมีตัวใดดีๆเด็ดๆไปฝาก FC เบิ่ง ถ้าติดตามเบิ่งนะครับเด้อว่าสิมีตัวใดแน่ไปเบิ่งนำกันเนาะครับเนาะคนหลายครับมื้อนี้คนหลายแฮง นักเสี่ยงโชคนักแสวงโชคก็มากันหลายครับ ไปย่างไปเบิ่งนำกันครับท่านผู้ชม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวแอมโลทงนำเด้อครับเด้อ ไปเบิ่งกันครับ ขายไอติมครับฟังนะผม เป็นแดดๆแน่ครับจักหน่อย โอ้องค์ปู่องค์ย่าเพิ่นองค์ใหญ่แห้งครับท่านผู้ชม องค์ใหญ่แห้งครับ อันนี้คุณยายเพิ่นก็มาขอโชคขอพรครับ เซียมซี่ครับ หนุ่มเพิ่นกำลังสิเสี่ยงเซียมซี่นะครับเด้อ มาเบิ่งไปนำกันครับว่าสิได้ตัวใดได้ตัวใดล่ะครับผม ได้สองอันเนาะฮะ ดูหน่อยดูหน่อย
สองอันก็อันสองอันนั้นแหละ
สองอันนี้วะ ได้เลขเท่าไหร่ครับนี่ เลขอะไรครับ
16กับ19ครับ
16กับ19เนาะ
ครับผม
16กับ19เลข6กับเลข9นี่เป็นตัวเดียวกันเนาะ
ใช่ครับ
ครับผมอยู่ที่ไหนล่ะครับนี่
กรุงเทพครับ
โอ้มาไหว้
ไกล
มาไกลเนาะครับเนาะ
ครับผม
ผมบ่าวแอมเลาะทุ่งนะครับช่อง YouTube
ครับ
ครับผมบ่าวแอมเลาะทุ่งครับผมฝากติดตามด้วยนะครับ
ได้ครับ
1619เนาะครับท่านผู้ชม
ใช่ครับ
เอาลองเอาไปเสี่ยงโชคดูนะครับผม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ โอ้ ได้1619มาจากกรุงเทพเนาะครับเนาะอยู่แถวไหนล่ะครับของกรุงเทพ
พระราม 2ครับ
โอ้อยู่พระราม2
ใช่
โอ้ยเพื่อนมกรุงเทพมาให้โชคนะครับ16กับ19
ขอให้ถูกครับ
ครับผมครับผม
ครับ
สาธุสาธุ
ครับผม
เดินทางปลอดภัยนะครับผม
ครับผม
มาเบิ่งตั้งสี่ครับท่านผู้ชม องค์ใหญ่สง่าราศีดีเนาะครับเนาะ ได้16กับ19ครับผมเพิ่นว่า นะครับ วัดพระธาตุหนองบัวครับผม วัดพระธาตุหนองบัว ไปแอมสิพากับมาเบิ่งข้างในนะครับเด้อ มาเบิ่งข้างในดีครับท่านผู้ชม โอ้องค์ใหญ่แห้งครับผม อันนี้เป็นเอา เงินเหรียญบาทใส่ไว้น้ำเจ็ดอันปู่พญานาคนะครับเด้อ ซ่อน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 กันขึ้นไปเรื่อยอีกเป็นครับผม เหรียญบาทครับ มาทำบุญทำหยังล่ะครับผม เดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงสิพาไปเบิ่งทางบุญนะครับเด้อบัดถ้ามีตัวเลขดีๆเด็ดๆไปเบิ่งทางบุญก่อนครับ บ่าวแอมเราตรงกับมาติดตามอันหนุ่มกรุงเทพนะครับเพิ่นได้ตัวใดนอ
ครับเรื่องของสาครับ ครับ แม่นครับ
โอ้เพิ่นเอาไปเลยนะครับใส่ชมหน่อยครับชมหน่อย
ถ่ายเป็นหลักฐานไว้ครับ
นี่ครับ
ครับไลฟ์เลยไลฟ์เลยไลฟ์สดยิ่งดีเลย
119821619โอ้ย
ตัวเมื่อกี้ครับ
เลขมันสลับกันเลยเนาะ
ใช่ครับเมื่อกี้ได้มาเหมือน้กัน
โอ สุดยอดเลยครับผมในแฟนได้ตัวไหน
แล้วเนี้ยเหมือนกัน
ครับผมใช่ครับน้องขอบพระคุณ
ขอโทษนะครับ
ครับ
ครับขอบคุณน้องโชคดีเด้อขอบคุณครับพี่ที่กันครับ
ขอดูหน่อยนะครับผม อันนี้
สองใบนะครับสองคนครับ
ใช่ครับแล้วเลขเหมือนกันเลย
793816นะครับ
หนูจับแล้วแม็กก็ไปเตรียมแล้วก็ของแม็กลงมา
อันนี้ก็821619น้องเพิ่นเดินทางมาจากกรุงเทพครับผมมาเอาโชคอยู่จังหวัดอุบลครับ ให้เฮงๆรวยๆเนาะครับเนาะ
ครับผมขอบคุณครับ
ครับไม่อยากขาย
ครับผมครับผมขอบคุณครับผม
ครับรอบเหมาครับรอบเหมา
วันนี้อยากขายอยากขายครับ
ขอบคุณครับโชคดีนะครับพี่เดินทางปลอดภัยครับ
ครับผม ขายดีขายดีครับผม
ครับผม
พี่วัดสิรินธรที่ไปตรงไหน
ครับที่ตอนภูพานนะพี่นะ
วัดภูพร้าว
ครับพี่ จะว่ายังไงดี
วัด
ออกไปทาง เนี่ย
ไปพักไอ้ที่กำลังทำ
ไม่ต้องไปพานเลยพี่พี่ออกนี่เลย
ข้างหลังเนี่ยนะ
ออกทางซ้ายออกทางเนี่ยครับพี่ ไปเส้นวนารมเลยครับตรงไปเลยพี่มันจะบอก
ไปไกลไหม
จากนี่ไปประมาณ100 โล 100 โล
อ่ะฮะ 100 โลเลยเหรอ หมู
วัดภูพร้าวก็ไกลอยู่เนาะ
100 โล
พี่ทำอะไรครับ
วัดสิรินธร
ช่อง YouTube บ่าวแอมเลาะทุ่งครับผมมาหาตัวเลขดีๆขายดีตัวไหนล่ะครับผมนี่
ข่าวว่ากินอำนาจ
มาแต่ศรีรัตนะพุ่นบ่ครับนี่
อีกว่า คือพญาอำนาจคือเรา
ศรีสะเกษเนาะครับเนาะ โอ้มากราบอันนี้บ่ครับผมหรือมาหยังครับมาเที่ยวบ่
คนศรีรัตนะ เจ้าอาวาสวัด
มาเที่ยว
โอ
เจ้าอาวาสมันน้ผ้านี่ก็เป็น
ได้เลขตัวดีตัวไหนล่ะครับผม
คนประเภทนี้
มาท่านรู้เลยค่ะ
บ่อนหูเนาะคุณแม่ล่ะครับผม
มาท่านรู้จ้ะ
โอ้อยู่บ้านไหนครับของศรีรัตนะ
อยู่บ้านบัวน้อย
บ้านบัวน้อยเนาะ โอ้มัน เมืองข้าวโพดหวานตัวนั้นแม่นบ่
อ่า
เมืองศรีรัตนะนี่ข้าวโพดหวานเลยครับ
จะกองก็มีอยู่แต่มันไม่
คุณแม่เพิ่นมาแต่บ้านหยังกว่าครับผม
บ้านบัวน้อย
บ้านบัวน้อยเนาะตำบลหยังครับ
ตำบลสะเยา
โอ้ตำบลทะเยาเพิ่นมากราบหาเสียงโชคเนาะครับก็เห็นหนุ่มกรุงเทพเพิ่นได้16เลยครับผม
บ่
16กับ19เพิ่นมาจากกรุงเทพ ไปลองซื้อเบิ่งนะครับพี่เด้อ ถ้ามันโชคมันหมานครับ16 19เพิ่นว่า
ให้โชคให้หมาน
ครับผมเบิ่งไว้เป็นแนวทางฟังไว้เนาะครับเนาะ
จ้ะ
ผมก็หาเลขให้ท่านผู้ชมเบิ่งแหละครับผมบ่าวแอมเราทง ส่องอยู่ยังบ่ครับ
บาท ไปหัวใหญ่วันนี้บาท
ไปขอเลขกับแม่ฮันนี่บ่ เดี๋ยวบ่าวแอมสิพาไปเบิ่งทางพูนก่อน ว่าสิมีตัวเลขตัวใดดีๆเด็ดๆพุ่นน่ะฟังนำพุ่นล่ะ แม่คุณแม่ถือ40 บาท
จ้ะ
โอ้งวดมาหันเนาะครับเนาะ
จ้ะ
สามตัวหรือสองตัวล่ะครับ
สองโต
โอ้สองตัวเนาะครับเนาะฝันแล้วบ่ครับงวดนี่
ยัง
ยังบ่ทันได้ ยังบ่ทันได้คุณแม่ได้จักบาทครับงวดมาหันนั่นนะ
ได้50 บาท
ได้50 บาท
ได้บ่หลายดอก
โอ้ครับครับครับคันถ้ามีโอกาสบ่าวแอมเราตรงก็สิไปเยี่ยมนะครับเพราะว่าบ่าวแอมนี่ไปดูอยู่ทั้งรัตนะ
จ้ะ
รัตนบุรีเนาะ
บ่แม่น
ศรีรัตนะ
ศรีรัตนะ
โอ้ศรีรัตนะครับผมครับผมครับผม
กันทะลัก
อยู่ติดกันทะลักเนาะครับเนาะ เลยผู้เงินไปนั่นเนาะ ครับผมครับผมไปบ่าวแอมสิพาไปเบิ่งทั้งบุญบาทนี่ ครับผมท่านผู้ชม นักท่องเที่ยวนี่ก็มาหลายเนาะครับเนาะวัดหนองบัว วัดพระธาตุหนองบัวครับผม มาหลายไหลมาเรื่อยๆครับเดี๋ยวบ่าวแอมสิพาเข้าไปข้างในนะครับเด้อ ไปเบิ่งข้างในกัน ว่าสิเป็นจังไดแน่ ต่างมาเที่ยวล่ะครับผมมาเที่ยวมาหาตัวเลขให้ท่านผู้ชมมาทามันได้เนาะครับเนาะ งานนมกรุงเทพมันก็ได้16 19เพิ่นว่า มันก็เป็นเลขตัวเดียวกัน หนุ่มกรุงเทพก็จัดไปแล้วล่ะ ประธาเป็นมีโชคครับ ไปเบิ่งน้ำกันครับ ครับท่านผู้ชม ข้างในนี่ก็เป็นอัน พระธาตุเนาะครับเป็นพระธาตุหนองบัวครับเป็นเอิ่น พระธาตุหนองบัว สูง ตั้งสง่าอยู่ในเมืองอุบลนี่ครับใจกลางเมืองจังหวัดอุบล สูงขึ้นไปเทิงๆหมดแล้วครับ เดี๋ยวบ่าวแอมสิพาเข้าไปข้างในเด้อครับเด้อ ไปชมข้างในเบิ่งเนาะครับเนาะว่าสิเป็นยังไงแน่ นิดหน่อยก็หลายครับผม วันหยุด มากราบพระ
ก็ยืนอยู่นี่แหละเดี๋ยวพี่ไปทำบุญ
การขออนุญาตขอตรวจขอไปเด้อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เจ้าที่จะสร้าง ครับท่านผู้ชม เจ้าหน้าที่เพิ่นบ่อนุญาตให้บ่าวแอมถ่ายภาพเด้อครับเด้อเพิ่นว่า มันผิดกฎทางวัดของเพิ่นเพิ่นว่า มันผิดกฎทางวัดเนาะครับเนาะบ่าวแอมก็สิถ่ายบรรยากาศข้างนอกให้ท่านผู้ชมชมเนาะครับเนาะ บ่าวแอมก็ได้เลขมา1619ครับ ลองเอาไปเสี่ยงโชคซื้อลอตเตอรี่ลองเบิ่งเนาะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้บ่าวแอมก็ลาท่านผู้ชมไปก่อนเจอกันคลิปหน้าเนาะครับเนาะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวแอมเลาะทุ่งนำเด้อครับเด้อ สวัสดีครับเฮงเฮงรวยๆครับ